ซึ่งพ่อไหวก็มองเห็นเป็นเลขห้าแล้วนะครับ เลขห้าแล้วนะครับนี่ ครับเลขห้า เห็นชัดเลยครับเลขห้าครับ เป็นเลขห้าตัวเดียวนะครับเห็นชัดเลย เกือบถ่ายไม่ทันครับเกือบถ่ายไม่ทัน เห็นมาได้ห้าตัวหนึ่ง นะครับ เมฆก้อนนี้ให้มาแล้วห้าตัวหนึ่งครับ ยังไม่จางเลยครับยังยังดูเป็นเลขห้าอยู่นะครับ กำลังกำลังจะกำลังจะจางหายไปครับ จางหายไปนะครับ เออ โอเค โอเคโอเคโอเคจางแล้วครับจางแล้วจางแล้วแต่ยังดูลักษณะคล้ายๆเลขห้าอยู่นะเนี่ยแปลตัวเลขจากก้อนเมฆนะครับ วันนี้พ่อไหวมาแปลตัวเลขจากก้อนเมฆ เดี๋ยวได้ตัวไหนมั่งพ่อไหวจะลง ลงเป็นตัวเลขตัวเลขไว้ให้นะครับซึ่งงวดก่อนพ่อไหวก็ได้แปลตัวเลขออกไปนะครับ เข้าหมดทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดก่อนนี่เข้าหมดนะฮะแปลตัวเลขจากก้อนเมฆครับ อันนี้อันนี้อันนี้ห้าห้าก็ยังยังยังชัดเจ๋วอยู่เลยครับขยายห่างออกจากไอ้ก้อนก้อนนี้มาแล้วครับ ห่างออกมาแล้วก็ยังเป็นเลขห้าอยู่ครับเมื่อกี้จะจางหายไปเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นห้าอยู่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวพอไหวจะวง ที่วงวงแดงๆเอาไว้นะครับ นี่ครับ ห้าชัดเจนเลยครับยังไม่จางหายเลยนะ บนจากเลขห้าไปคล้ายๆเลขสามนะครับ นะครับ บนจากเลขห้าไปคล้ายๆเลขสามแต่จางแล้วครับเริ่มจางแล้วเพราะไหวเพิ่งมองเห็นฮะ เมื่อกี้มันบังยอดมะขามอยู่ เลขสาม รู้สึกว่าจะเป็นเลขสองแล้ว เลขสองหรือจะเป็นเลขอะไรนะ คล้ายๆเลขสองนะครับ จุดนี้เลขห้าชัดยังไงไม่ค่อยจางครับเลขห้าไม่ค่อยจางเลยนะครับ แล้วไอ้เมฆก้อนนี้มันจะลอยมาบังแล้วนะครับเพราะว่าก้อนนี้มันอยู่ข้างล่าง อีกเลขห้าก้อนเลขห้าอยู่อยู่ด้านบนครับ เมฆก้อนขาวๆนี่กำลังลอยมานะครับ ลอยมานี่ ก้อนนี้อยู่ต่ำกว่านะครับ ไม่รู้ก้อนนี้จะได้เป็นตัวเลขอะไรครับ บังบังแล้วครับบังแล้วเริ่มบังครับเลขห้านะฮะบังเลขห้านะครับโอเค ครับ เนี่ยนี่มันเป็นลักษณะนี้แหละครับไม่ใช่ว่าพอไหวไป เอ่ออุปโลกขึ้นมานะครับมันมันมันเป็นของมันเองนะครับก้อนเมฆนะฮะมันจะเป็นตัวเลขของมันเองนะครับ พอไหวก็เลย มองเห็นปุ๊บรีบ กลับมาถ่ายทำทันทีเลยจับโทรศัพท์ขึ้นมานะถ่ายเอาไว้นะฮะ แล้วพอไหวก็ลงคลิป ก้อนนี้มันอยู่ต่ำกว่านะครับมันจะลอยเร็วครับลอยเร็ว ไม่รู้มันจะแปลเป็นตัวไหนนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไหวเห็นแล้วพอไหวจะถ่ายไปเรื่อยนะครับ เห็นเลขสามแล้วครับ เลขสามตัวมาเริ่มเลย วันนี้เห็นสามมาตัวหนึ่งครับ เห็นสามมาตัวหนึ่งแล้ว เออ สามมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ สามตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะ มีสามตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขสามนะครับเหมือนกับ เลขอะไรเอ่ย ดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยครับ แต่เลขสามนี่ยังนิ่งอยู่เลยครับ ถัดจากเลขสามมาฝั่งนี้นะครับมันจะอยู่คนละฝั่งกัน กับตรงกลางเป็นขาวๆเมฆตัวขาวนะครับ จะดูเหมือนกับเลขเจ็ดนะครับ ดูเหมือนกับเลขเจ็ดแต่ว่าคงไม่ใช่ละครับลักษณะนี้ ไม่ต้องเอา มันไม่ชัดเจน แต่สามไม่ชัดเจนมากเลย สามไม่ชัดเจนมากเลย โอเคครับสามชัดเจนมากเลย นั่งไปนั่งมาก็มองเห็น เมฆ ก็เลยแปลตัวเลขครับ มันจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยนะครับ เมฆก้อนแต่ละก้อนละก้อนจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกับเลขสองอีกแล้วครับ ตัวใหญ่นะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเลขสองตัวใหญ่ เลขสามก็ใหญ่เลขสองก็ใหญ่ อ่า จางหายไปแล้ว ตอนเห็นแรกๆหอยก็ไม่มั่นใจก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เพราะตอนนี้จางหายแล้ว ไม่เห็นเลขสองแล้วตอนนี้ เห็นแต่มัวมัว ก็เลย ปล่อยมันไปครับให้มันเห็นชัดๆก่อนถึงเอาเนาะ นี่หก เห็นไหม อ๋อจากเลขหกนะเนี่ย เออ อันนี้จะเป็นเลขหกนะครับอันนี้ อันนี้เห็นมีเลขหกตัวหนึ่งแหละ เลขหกเริ่มจะจางละ เออ ถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะยังยังเป็นเลขหกอยู่ครับ เป็นเลขหกอยู่ ตาไม่ค่อยดี สายตาไม่เจ็บ ก็เลย เออ ยังเห็นเนี่ยเลขหกอยู่ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ เห็นสามกับหก อ่ะ อ่ะหกจางแล้วครับหกจางละ หกจางแล้วหกจางแล้ว ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวมันเริ่มเลย อ่าครับ ก็ยังดูยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจางแล้วจางหายไปแล้ว จางไปแล้วจางไปแล้ว เพิ่งมองเห็น มองไปหาทางอื่นนี่ นี่ได้อยู่บนหัวตัวเองนี่เอง อ่า อันนี้พ่อไว้ ยางมาเบิ่งข้างโอ่งนะครับเนาะพ่อไว้ก็ เอ่อเห็นแปลกๆตาก็เลยลงคลิปเอาไว้ครับ เอ่อ เป็น เอ่อโอ่งที่ถือน้ำน้ำมันมันเต็มแล้วมันไหลผ่านลงมานะครับเด้อ บ่มีไผไปเฮ็ดไปดอกครับโอ่ง เอ่อมันมันมันเป็นลักษณะ แบบนี้ครับ ที่พ่อไว้เบิ่งนี่ ตัวนี้มันเป็นเลขห้าเด้ครับ เลขห้าตัวใหญ่ซ้ำ ข้างหน้าเลขห้านี่ ถ้า เบิ่งข้างนอกก็ก็คล้ายๆกับเป็นเลขหนึ่งก็ว่าได้นะครับแต่มันมีขีดกลางอยู่ มีขีดกลางอยู่ มันสิเป็นเอียงนะครับ เป็นสี่บ่ มันมีขีดลงมาสั่นคือสิเป็นเจ็ดบ่ครับ คันว่าสิเป็นเจ็ดมันก็ หัวเลขเจ็ดผัดคือขึ้นขึ้นไปเทิงๆ คือสิเป็นเอียง ถ้าใต้เลขห้านี่ การเบิ่งลักษณะแบบนึงก็คล้ายๆเลขสี่เด้อครับเด้อ คันเราบ่คิดเอาตรงที่หัวเลขห้ามันโค้งลงไปหั่น ขีดลงไปมันก็เป็นหนึ่งคือกันครับ เอ่อ เลขหนึ่งกับเลขห้าครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ เพราะไว้ว่ามันสิเป็นตัวเดียวกันนะครับเด้อ สังเกตเบิ่งมื้อนี้ ตามที่เห็นครับมันสิเป็นตัวเดียวกัน อาจจะเป็นหนึ่งห้าก็ได้ครับ เนาะ หนึ่งหาก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้พอไว้สิหาคลิปเบิ่งตัวเลขเบิ่ง เอ่อจาก ขี้ฝานะครับ ที่แปะตัวเลขจากขี้ฝาลงไปลองเบิ่งค่ามันจะได้เลขตัวใด มื้ออื่นติดตามพ่อไว้ไว้นะครับมื้ออื่นพ่อไว้สิไปดอนผู้ครับเพราะว่าโทรนัด เอ่อพ่อซักไว้แล้วครับ ซื้อเครื่องเส้นไหวไปเส้นไหวที่ดอนผู้นะครับเนาะ พองวดที่แล้วเนี่ยเขาคนลูกรู้สึกว่าคนเขาติดตามพ่อไว้หลายคือกันครับ หลายคือกันเพราะว่า เขาวนนะครับเขาบน อ่าผู้ขยับลงข้างล่างก็ได้ฮอต บนฮอตล่างครับ หาเจ็ดหาแปดนะครับเนาะสามแปด พอไว้ก็ได้เลขตัวนั้นมาพอไว้ไปขอ แต่ว่าแม่น้อยได้ยินว่า เพิ่นบ่สบายเพิ่นไปโรงพยาบาลครับ สิไปขอพรปู่ให้เพิ่น รักสมรักษาแม่น้อยนำเนาะครับ อันนี้เลขขางองค์พ่อไหวนะครับเด้อ ขางองค์ครับ เลขขีฟ้านะครับเนาะ เอ่อ ซึ่งเขาไว้เห็นกับตรงนี้ครับเป็นเลขคล้ายๆเลขสามครับ เลขสาม อ้าวเลขสามนะครับอ้าวทายบ่ท่านครับจางแล้วครับจางแล้ว เลขสามจางแล้ว สามจางไป โอ้ย เนี่ยบ่เห็นคักเว้ยตัวนี้คล้ายๆเลขเจ็ดครับ ใหญ่ๆนี่ครับ คล้ายๆเลขเจ็ด แล้วพอไว้เลือกไปเห็นพอดีเลย กำลังสิจางออกครับกำลังสิจางออก จางไปเรื่อยนะครับ ไล่ไปเลยเลขเจ็ดเท่า ที่แรกเห็นที่แรกชัดครับเป็นเลขเจ็ดชัด ต่อไปต่อมาก็จางออก ธรรมดานะครับ มันไปตามลมครับมันก็ธรรมดาลมมันก็พัดไปจักสิเป็นเลขตัวใดเฮากับโอ้โหอันนี้คล้ายๆเลขเจ็ดคือกันครับ คล้ายเลขเจ็ดครับกันเด้อ ลักษณะเป็นเลขเจ็ด จางไปแล้วครับจางไปแล้ว